จากกรณีที่เป็นข่าวก่อนเนี่ยนะคะ หลายคนคงทราบจากข่าวจากโซเชียลต่างๆ ซึ่งมีการพูดคุยกันเยอะมาก จริงๆ ขอเคสนี้ก่อนเลยคุณหมอมองยังไง
คืออันนี้ถ้าที่จะคุยกันนะคะหมอมองว่าตอนนี้เนาะก็คือก็ค่อนข้างเป็นห่วงผลกระทบที่มีต่อครอบครัวนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่ารูปทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ความเห็นของแต่ละคนเนาะที่เราแสดงออกไปในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะคือเชื่อว่ามันน่าจะยังมีอยู่แหละแล้วก็คือเวลาเรื่องพวกนี้เวลาเหมือนเวลาผ่านไปแล้วคนในครอบครัวไปเห็นนะหมอก็มองว่ามันอาจจะมีผลเยอะนะคะคือคิดว่าผลตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะมากกว่าเรื่องแรกเริ่มหรือเปล่าด้วยซ้ำหรืออาจจะพอๆกันเลยนะคะก็คือค่อนข้างจะเป็นห่วงตรงนี้เนาะ
ถ้าคุณพ่อบ้านไหนก็ตาม แล้วมีลูกสาวนะคะ ควรจะเลี้ยงลูกสาวตามพัฒนาการเขาอย่างไร มันต้องระมัดระวังอะไรระหว่างพัฒนาการของเขาเหล่านั้นนะคะ เชิญคุณหมอได้เลยค่ะ
ถ้าถามว่าแต่ละวัยเนี่ยต่างกันยังไงนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายในด้านร่างกายเนี่ยถ้ารวมๆเลยเนาะก็การที่ให้เขา ช่วยเหลือตัวเองได้ตามวัยนะคะคือการช่วยเหลือตัวเองได้ตามวัยเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่วัยเด็กๆได้เลยว่าเหมือน2ขวบควรจะทำอะไรได้3ขวบควรจะทำอะไรได้คือเด็กประมาณวัยอนุบาลนะคะคือเขาก็ถือว่าโตประมาณนึงละในการที่เขาก็ควรจะรู้ว่าอวัยวะอะไรที่มันควรจะเป็นของสงวนของเขานะคะก็คือควรจะต้องสอนนะคะหรือว่าท่าทีที่แสดงออกกับเขาในบ้านเนี่ยก็ควรจะให้เขารู้ว่าเขาควรจะทำตัวยังไงเนาะเวลาที่ มีผู้ใหญ่อยู่นะคะ
ทีนี้เจาะไปเรื่องของการแสดงความรัก เน้นเฉพาะพ่อกับลูกสาวเลยเนี่ยนะคะ คุณพ่อแสดงความรักกับลูกสาวได้แค่ไหนคะ
คือก็คือถ้าแค่ไหนก็คือต้องเน้นว่าเราอยากให้เขา คือการที่ป้องกันไม่ให้เขาไปโดนล่วงละเมิดทางเพศในอนาคตอะค่ะก็คือการให้เขารู้สิทธิ์ในร่างกายของตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือถ้าแค่ไหนก็คือหมายความว่าเราควรจะปลูกฝังให้เขารู้นะว่า คนคนเนี้ยเหมือนกับว่ากำลังจะมาล่วงละเมิดเขาละคือผลเสียของการที่เราไม่ระวังในเรื่องนี้คือถึงแม้ว่าคุณพ่อหรือว่าทางครอบครัวนี้อาจจะบริสุทธิ์ใจอะค่ะคือผลเสียก็คือเด็กอะบางทีออกไปนอกครอบครัวแล้วเด็กไม่ทราบว่า
ค่ะ
คนคนนี้อาจจะกำลังล่วงละเมิดเขาอยู่หรือว่าเขาเห็นว่าการสัมผัสแบบนี้มันอาจจะปกติได้นะคะ คือนอกบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจเหมือนอย่างในบ้านอย่างที่แสดงออก
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นก็คือสำหรับผู้ใหญ่อะค่ะก็คือเราอาจจะไม่ได้ ดูเหมือนกับปกป้องเด็กได้ตลอดเวลาเนาะความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยก็จะต้องโอเคพอ ที่เด็กอาจจะกล้าบอก คือถ้าบอกไปแล้วบางทีเขารู้สึกว่าเขาโดนว่าหรือว่าอาจจะโดนแบบแม่ไม่เชื่ออันนี้ก็จะเป็นการทำร้ายจิตใจเหมือนกันว่าเวลาเด็กมาบอกแล้วผู้ปกครองแบบเคยมีท่าทีว่าเอ้ยไม่หรอกไม่เชื่อเขาหรอกแบบเนี้ยค่ะคือมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเขาได้นะคะซึ่งมันก็เป็นบาดแผลทางใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
มันมีความแตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญไหมคะระหว่างเด็กที่โตขึ้นมากับการ ถูก ล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กที่โตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมอบอุ่นเลี้ยงดูอย่างดี
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับที่บอกว่าความเข้มแข็งในด้านอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็ว่าการที่ถูกกระทำความรุนแรงเนี่ยกับจากครอบครัวล่วงละเมิดเนี่ยมันเป็นกี่ครั้งคือมันเป็นซ้ำๆกันหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นครั้งเดียวมันก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่ามันเป็นลักษณะว่ามันเป็นมานานมันก็ทำให้มันก็ส่งผลกับการมองโลกของเด็กส่งผลต่อการพัฒนาตัวตนของเด็กนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆของเด็กถ้าสมมติว่าเด็กมีบาดแผลทางใจที่เรื้อรังแบบนี้บางทีเด็กหลายคนเนี่ยเขาก็จะ ค่อนข้างส่งผลกับตัวตนแล้วการมองมีเป้าหมายในชีวิตอะซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการเรียนแล้วก็ performance ในอาชีพอยู่แล้วแต่ถ้ามันเป็นครั้งหนึ่งหรือว่าไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลเด็กหรือว่าสภาพแวดล้อมอื่นๆเนี่ยเอื้อให้เด็กเจริญเติบโตได้ขนาดไหน นะคะซึ่งจริงๆถ้าสมมติว่าเขามี resource หรือว่ามีพลังทางบวกในตัวเองที่ดีพอเนี่ยเด็กหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จได้ดีเลย
เราควรมีวิธียังไงคะคุณหมอคุณหมออยากจะแนะนำยังไงในการอยู่อย่าง มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีในยุค Social แบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเขาโตมากับสื่อแล้วก็เหมือนกับมันเป็นอีกโลกหนึ่งของเขาอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแบบอาจจะต้องมีการปลูกฝังเรื่องความฉลาดทางดิจิทัลเนาะว่าแบบอาจจะเป็นหลักสูตรใหม่เลยอะว่าในเสพยังไงถึงจะ ดีต่อสุขภาพจิตแล้วเรื่องแบบนี้มีผลกับตัวเรายังไงบ้างซึ่งมันควรจะเป็นเซตความรู้อีกเซตหนึ่งเลยที่เราให้กับเด็กนะคะ
ค่ะทีนี้ในมุมกลับกัน
ค่ะ
การที่เราเป็นผู้ใช้เป็นผู้เผยแพร่ คลิปหรือภาพหรือสื่ออะไรต่างๆในไลฟ์สไตล์ของตัวเองชีวิตประจำวันของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันเป็นเรื่องในบ้านเนี่ยแล้วก็โพสต์ออกไปในสังคมเนี่ยค่ะคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้างเรื่องนี้
เราก็เหมือนกับว่าต้องมีความตระหนักเนาะว่าเวลาว่าเรากำลังส่ง message ยังไงให้กับสังคมอะค่ะหรือว่าเวลาที่เราโพสต์แบบนี้มันจะกระทบใครหรือเปล่าหรือว่ามันจะทำให้ใครบางคนเดือดร้อนหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจไหมกับสิ่งที่เราโพสต์ไป อาจจะต้องมีคำถามพวกนี้ใน ก่อนที่เราจะโพสต์บางอย่างลงไปนะคะ
สุดท้ายคุณหมออยากจะให้ข้อคิดหรือคำแนะนำอะไรเป็นการทิ้งท้ายสำหรับทุกๆครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือการเลี้ยงลูกสาวหลานสาวเด็กผู้หญิงในบ้านนะคะ
ถ้าจะอยากฝากก็อยากฝากให้เหมือนกับพ่อแม่แล้วก็ทุกคนที่ทำงานกับเด็กอะอยากจะต้อง ค่อนข้างหาข้อมูลเนาะแล้วก็หาความรู้เรื่องการดูแลเด็กในการเคารพในร่างกายและจิตใจเด็กนะคะให้มากเนาะเพราะว่าจริงๆสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเพราะว่าด้วยสื่อด้วยอะไรหลายอย่างด้วยโซเชียลก็คือมันทำให้โมเดลหรือว่าแบบอย่างของเด็กอะหรือว่า โลกของเด็กแบบอย่างที่เขาเรียนรู้อะมันเปลี่ยนไปเราก็เลยอาจต้องมีชุดข้อมูลใหม่ที่เราจะเอาไว้ใช้ว่าเราควรจะปฏิบัติกับเด็กยังไงนะคะ